ล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบแปด พร้อมซุ้มล้อสีเทาดำ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวติดด้านข้าง บันไดด้านข้าง ชิ้นเดียวแข็งแรง พร้อมหลังคาแคริบอย พร้อมใช้แบบนี้เลย เต็นท์เอที เป็นเต็นท์รถที่มีรถสี่ประตูมากอันดับต้นๆ ผมเคยถามพี่อาร์ตหรือบิ๊กบอสประจำเอทีว่าทำไมบิ๊กบอสถึงชอบรถสี่ประตู แกให้เหตุผลว่าในมุมมองแก แกมองว่ารถอเนกประสงค์ตัวจริงไม่ใช่ เอส ยู วี ไม่ใช่ พี พี วี แกมองว่ารถสี่ประตูเป็นรถที่อเนกประสงค์ คือแกมองว่ารถสี่ประตูเป็นรถที่นั่งห้าที่นั่งได้อย่างสบายนะคือถ้า cab มันจะแบบลักษณะเหมือนแบบว่ามันจะเป็น dog seat จะนั่งลำบาก แต่สี่ประตูเป็นรถที่นั่งสบายจริงห้าที่นั่ง และที่สำคัญรถสี่ประตูสามารถบรรทุกสัมภาระได้เต็มๆ และคันที่ผมจะพามารีวิวในวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลายๆคน conflict ว่าพี่ครับ เวลาผมขับรถกระบะผมมีความรู้สึกมันไม่หล่อมันไม่เท่ วันนี้ผมพามากับรถที่เป็นชุดแต่ง จัดเต็มแถมผมมีการใส่หลังคาแคริบอยทำให้การจัดเก็บเก็บได้ดี และยังมี rack ราวหลังคาบรรทุกได้เยอะอีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันดียังไง และรุ่นที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวของ V-Cross นะฮะ Isuzu Cab โฟร์ V-Cross แต่ไม่ใช่ V-Cross ธรรมดา เป็น V-Cross ที่เป็นชุดแต่ง Max รอบคัน ที่สำคัญมาพร้อมกับโหมดขับสี่ โฟร์ บาย โฟร์ แรงแน่นอนนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่า เฮ้ยพี่เมฆ Max ประกอบด้วยอะไรบ้าง ชุดแต่ง Max มันเท่ยังไงนะฮะ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าคำว่า Max คือการตกแต่งแบบ two-tone ในโหมดที่แบบว่าเทาดำรอบคันเลยนะฮะ อย่างที่เห็นชัดๆก็น่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้านะฮะ กระจังหน้าตัวนี้คือชิ้นเดียวเลยนะ เป็นโหมดเทาดำและชิ้นนี้นะฮะ เป็นชิ้นที่แบบว่าให้ดูดุดันนั่นเอง อย่างที่สองล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบแปด พร้อมซุ้มล้อสีเทาดำ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวติดด้านข้าง บันไดด้านข้าง ชิ้นเดียวแข็งแรง เหล็กหลังคาด้านบน พร้อมกับครีบฉลาม พร้อมหลังคาแคริบอย พร้อมใช้แบบนี้เลย กันชนด้านหลัง พร้อมกันลื่น และที่สำคัญ ชุดไฟท้ายรมควัน แอล อี ดี สว่างชัดเจน ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ภายใน ตัวรถ Isuzu D-Max V-Cross Cab โฟร์ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แถมเป็นตัวชุดแต่ง Max ด้วย ความรู้สึกนะ เอาเป็นว่าอย่างที่ผมพูดตอนเปิดคลิปว่า เวลาเรานั่งรถกระบะใช่ไหมครับ เราก็จะมีความรู้สึกว่าการตกแต่งภายในอะไรต่างๆ จะสู้รถเก๋งไม่ได้ แต่พอมาเจอตัว V-Cross ที่เป็นตัว Max ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าการตกแต่งนี่สวยงามนะ ไม่อยากพูดแบบลักษณะโฆษณา แต่มันมันต้องพูดจริงๆว่ะว่ามันสวยงาม อย่างเบาะตรงเนี้ยก็จะเป็นเบาะกึ่งหนังนะ เป็นกึ่งหนังสีน้ำตาล อารมณ์ผมมีความรู้สึกเหมือนผมเคยขับตัวซีรีส์ห้าไม่ได้พูดด้วยนะ แต่มันจริงๆ การสัมผัสมันแบบกึ่งหนังเข้าไปด้วย แล้วก็เป็น two-tone อ่าระดับตัว Max มันต้องเป็น two-tone เป็น two-tone อ่าน้ำตาลนะฮะน้ำตาลแล้วก็มีดำคล้ายๆ Kevlar Kevlar แหละที่เราเรียกว่ากึ่งหนังอ่ะแล้วก็เดินด้ายส้มแบบนี้นะครับ ก็คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่มันดูดีจริงๆนะ แล้วก็ที่ผมชื่นชอบเรื่อง material อื่นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเคลมคำว่า soft touch ใช่ปะ soft touch ก็คือแบบว่าสัมผัสนุ่มนวลเป็นกึ่งหนังเฉกเช่นเดียวกัน เดินด้ายส้มนะ ทั้งประตูข้าง ตัวกึ่งคอนโซล แล้วก็ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าไอตัวหุ้มที่เก็บของตรงกลางแบบนี้นะครับ ไอที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นรุ่น Max นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่า คือผมทำราคาทุกอย่าง ผมใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดจริง ๆ คือผมไม่อยากมองว่าคือรถของผมนี่มันราคาไม่ได้สูง เพราะว่าเราทำ detail ละเอียดอย่างอย่างตัว Max นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งตัว Max สิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของพวกตระกูลชุดแต่งนะครับ ที่เราพูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้าจะมีชิ้นอยู่ชิ้นด้านล่างที่จะทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของบันไดข้างนะฮะ แล้วก็จะเป็นกันชน rack หลังคาพร้อมกับตัว shark fin นะครับ แล้วก็โคมไฟ แอล อี ดี รมควันทำให้ดูแบบว่าดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญตอนนี้เลยนะฮะ ตัวมีราคานะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะฮะ กล้องหน้าแบบนี้ Input มาจาก Isuzu เลยนะ ตีเพชรใส่มาให้เลยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแบบว่ามันมีวายูมีความเป็นแบบ high-end หรือพรีเมียมนะฮะไอตัวนี้คือผมอยากให้สังเกตจริงๆนะว่าผมตั้งราคาอะไรผมดูมาทุกอย่าง ซึ่งผมมองว่าเออมันก็โอเคนะ คือเรามีการบันทึกเป็นอะไรนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบนี้นะครับ ก็เป็นของดีจาก Isuzu เองนะฮะเอาละตอนนี้ช่างภาพก็เขาก็คือที่ผมไม่ขับนะ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ใช่สายซิ่ง และตอนนี้คือเขาเคลมว่าเป็นเครื่องที่แรงที่สุดของ Isuzu เป็นเครื่อง สี่ เจ นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ วี จี เอส Turbo บวก Intercooler นะครับ เขาบอกว่าทำแรงม้าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ม้านะครับ หรือแรงบิดประมาณ สามร้อยแปดสิบ นิวตันนะฮะ อันนี้คือคุยกับเจ้าช่างภาพแล้ว คือผมเป็นคนไม่ค่อยขับรถซิ่ง ก็เลยต้องสละให้เขาขับ <laughs> นะฮะผมเองเคยมีประสบการณ์ขับตัวของ Revo แล้วกันนะฮะอันนี้ผมมองว่า ตัวของ Revo จากประสบการณ์ผมผมมีความรู้สึกว่าช่วงล่างมันไม่ค่อยโอเคอันนี้นี่ผมพูดตรงๆนะคือไม่ว่ากันนะคือผมมองว่ามันจะแบบว่า มันล่อนๆอ่ะมันมันลอยลอยอันนี้พูดจากความรู้สึกนะมันล่อนล่อนมันลอยลอยขับแล้วขับเร็วๆแล้วมันมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจแต่คันนี้เท่าที่ผมเป็นคนนั่งนั่งนะรู้สึกว่ามันมั่นใจอ่ะเออพูดไม่ถูกมันมันมั่นใจแล้วก็เมื่อกี้ feeling ของช่างภาพก็บอกว่าการ change เกียร์ต่างๆมันไม่ค่อยมีการกระตุกใช่ปะมันไม่มีกระตุกกระโตกนะคันนี้เป็นตัวแบบหก speed ใช่ปะเป็นแบบหก speed ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิป test ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับว่าในระยะเวลากี่วินาทีนะไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะ test เช่นเดียวกันนะครับเอาเบื้องต้น feeling ในการขับผมว่า เอาอะผมให้คะแนนช่วงล่างเนี่ยผมให้สูงกว่า Revo แน่นอนนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เราสงสัยกันนะรวมทั้งผมเองด้วยนะครับก็คือเรื่องของการปรับโหมดขับสองขับสี่เราจะมีแบบไหนบ้างนะครับเอาเอาเบื้องต้นก่อนนะมันจะมีแบบขับสองนะครับแล้วก็ขับสี่แบบ H ที่เป็นแบบว่า High Speed แล้วก็แบบขับสี่แบบ L ก็คือแบบ Low Speed ซึ่งมันจะแบบว่าเพิ่มแรง torque เวลาเราจะแบบต้องการเรียกแรงบิดหนักๆขึ้นเขานะฮะหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่เมฆเวลาผมอยู่ในสภาวะที่ฝนตกใช่ปะฝนตกแล้วเรารู้สึกว่าถนนมันมันแบบว่ามันไม่เหมาะสมในการขับขี่เราอยากเพิ่มโหมดการขับขี่ให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้นก็คือว่าจากขับสองไปขับสี่ มันเปลี่ยนได้เลยไหมต้องดับรถไหมดับไหม อ่าไม่ต้องดับนี้ช่างภาพ confirm เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะครับอ่ะโอเคสมมุติถนนไม่เหมาะสมเราจะ change จากโหมดขับสองเป็นขับสี่ฮะ ง่ายๆเลย อ่า symbol ของการขับสี่แบบ high speed ก็มาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะใช้ในโหมดกรณีที่เรารู้สึกว่า เวลาเราขับขี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มั่นใจเราอยากให้เพิ่มความปลอดภัยให้มันขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นพวกถนนขรุขระหรือฝนตกนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าขับสี่แบบ low speed ซึ่งแบบเพิ่มแรงบิดนี่เราอาจจะต้องมีการจอดรถถูกปะจอดรถเพื่อให้เหมือนว่าเพิ่มกำลังในการขับขี่แรงบิดจะได้มากขึ้นอย่างเช่นกรณีขึ้นเขาต่างๆนะครับเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเราขับขี่กันจริงๆก็คือเรื่องของการ change เกียร์คันนี้ก็จะเป็นแบบหก speed เขามีความรู้สึกว่าเอ้ย change แล้วมันนุ่มนวลมันแบบว่ามันเรียกได้สั่งได้อ่ะเรามาลองดูกันนะฮะการเพิ่มของ speed หก speed อ่าตบเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า มันก็น่าจะเพิ่มความแรงความเร็วได้มากขึ้นใช่ไหมอ่ามีการตบนี่ตอนนี้เราเข้าเป็นเกียร์สี่โอ้โหเรียกเรียกกำลังได้นะ คืออารมณ์เหมือนว่าเวลาเราเติมแรงแรงบิดแรง torque นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันเพิ่มได้เรื่อยๆนะ ไม่มีแผ่วปลายนะตอนเนี้ยเนี่ยตอนนี้เรา up ไปถึงหก speed แล้ว แล้วก็แรงด้วยเนี่ยแล้วผมก็เริ่มกลัวแล้ว คือตอนนี้มันความ speed นี่มันมันแรงมาก ซึ่งผมเองเอาตรงๆนะ ผมไม่กล้า อ่ะวันนี้นี่โชว์อะไรอีกโชว์อะไรอีก
อันนี้เราสามารถใช้ Engine Brake ช่วยได้
Engine Brake คืออะไร
อ่า ก็คือใช้รอบเครื่องในการเบรกช่วยอะไร
อ๋อทำให้แบบว่ามันไม่แบบ ไม่เกิด
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ เบรก
อ่า
เออ
ก็คือลดเกียร์ใช่ไหม
อ่า
เออ มันก็ได้อารมณ์ขับขี่สนุกนะ เราสามารถเพิ่มขึ้นลดลงได้นะฮะ นี่ถ้ามี paddle shift จะมันกว่านี้อีกเนาะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของระบบไฟที่เป็นระบบ แอล อี ดี มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายและด้านหน้าที่เด่นๆเลยนะ ก็จะเป็นระบบแบบ Bi แอล อี ดี นะฮะ Bi Bi แปลว่าสอง ก็คือว่าไฟสูงและไฟหรี่นะฮะ อยู่ในหลอดเดียวกัน ปรับได้ถึง สี่ ระดับ เอาจริงๆนะวันนี้ผมอยากจะมา test ตอนกลางคืน เพราะเขาบอกว่ามันสว่างมาก แต่ลุงก็ดันล็อกดาวน์เราซะอีก โอ้อดพาไปดูเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟ daylight แอล อี ดี แบบนี้ให้ด้วยนะครับ ก็อารมณ์แบบถ้าเป็นกลางวันแบบว่าเพิ่มทัศนวิสัยให้ แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็เสมือนมีไฟหรี่ช่วยให้อีกด้วยนั่นเองนะครับ และความลับของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว max ที่สุดของ ค่ายของตระกูล V-Cross นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ นะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ วี จี เอส Turbo พร้อม Intercooler นะฮะ ก็สามารถทำแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวนะ ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ว่า สามารถทำแรง torque ได้ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ก็ถือว่าโอเคแหละ เวลาเอาไปขับใช้งานหนักๆ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วเครื่องยนต์ Isuzu ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงม้าดีเสมอต้นเสมอปลายนะ ผมว่ามันไม่มากไปหรือน้อยไป และอีกหนึ่ง option ที่ผมมองว่าเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของระบบ Keyless Entry แบบนี้นะครับ คือผมเชื่อว่าณตอนนี้การที่เราจะลดการสัมผัสให้มากที่สุดก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัย กุญแจ Keyless มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเข้าออกรถ โดยที่กุญแจจะอยู่ในกระเป๋าของเรา ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋ากระเป๋าสะพายนะฮะ เราก็ไม่ต้องนำออกมาตลอดวัน สามารถเข้าออกรถได้และ start stop รถได้ ทำให้ผมเชื่อว่าก็เป็นอีก option หนึ่งที่เหมาะกับณเวลานี้ และนี่ครับคือรถที่ผมอยากนำเสนอ ผมเลือกรถรถคันนี้เพราะว่าเป็นรถที่ต้องบอกว่าเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ เพราะว่าคุณได้เรื่องของความแรง รถคันนี้เป็นรถที่สมรรถนะแรง และมีชุดแต่งที่สวย คือได้ feeling ว่าได้ความแรงและได้ความสวยงาม และที่สำคัญคันนี้ก็มีหลังคาแคริบอยให้ด้วย ซึ่งแน่นอนมันอเนกประสงค์ไปหมด ไม่ว่าเรื่องของการใช้งาน การบรรทุกสัมภาระที่พร้อมอยู่ในโหมดที่กันฝนตอนนี้อยู่หน้าฝนด้วย หรือจะมีการติดเหล็กหลังคา เพิ่มปริมาณการบรรทุก ได้เต็มเต็มจริงๆ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆท่าน หรือหลายๆบริษัทมีการเลิกออฟพนักงาน ทุกวันนี้ต้องบอกว่าการค้าขายออนไลน์ หรือค้าขายต่างๆ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่นิยม ผมเชื่อว่ารถคันนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆท่านที่กำลังมองหาอยู่ วันนี้ผมขอนำเสนอดอกเบี้ยที่ผมบอกเลยว่ายากที่จะปฏิเสธ เพราะเป็นสิ่งที่ผมซับดอกเบี้ยให้ท่านด้วย ผมขอนำเสนอดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า หกสิบ งวดด้วยนะ ปกติแล้ว สองจุดเจ็ดเก้า จะอยู่ในโหมดที่ประมาณ สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปี แต่อันนี้ผมซับดอกและยื่นให้ท่านนั่นเอง และที่สำคัญ ผมพร้อมที่จะนำรถไปส่งให้ท่านถึงบ้าน ท่านไม่ต้องกลัว ท่านออกมาท่านอาจจะมีความกังวลว่า ไม่สบายใจ กลัวไปติดเชื้อต่างๆ ผมพร้อมนำเสนอท่าน นำรถไปส่งท่าน และที่สำคัญ ถ้าท่านกลัวว่าผม จะส่งพนักงานที่มีเชื้อ ผมบอกเลยว่าอันนี้ปลอดภัยแน่นอน ผมรักลูกน้องทุกคน ผมมีการคัดกรอง และที่สำคัญ ผมมีการสวอป ตรวจทุกท่านแน่นอน อุ่นใจได้เลย ผมนำรถไปส่ง พร้อม ทั่วประเทศไทย ถ้าท่านสนใจรถคันนี้ Isuzu V-Cross รหัส สามจุดศูนย์ Max ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo ตัว Top Z Prestige ตัวนี้ ท่านสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลย รถดีๆ ดอกเบี้ยดีๆ ผมนำเสนอให้ท่าน วันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มันเงียบๆไปว่าวะ ตอนนี้เรา ไปเที่ยวผับไป <laughs> เฮ้ย ไม่ต้อง เดินทางแบบนี้ คันนี้นี่ต้องบอกว่าเครื่องเสียงนี่ก็ใช้ได้ นะ เชื่อมต่อ เฮ้ย ไอ้นิว สายอ่ะ
ผมไม่เอาใส่มาจะต่อได้อะพี่
เฮ้ย ไม่ได้เอาสายมา แต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่าต่อแบบบลูทูธได้นะฮะ ก็เชื่อมต่อเลย เชื่อมต่อมันง่ายนิดเดียว บลูทูธ ไปเลยนะฮะ แล้วก็ อ่า เรียบร้อย ฟังกรรมกรกัน เออ และตัวนี้นะต้องบอกว่าลำโพงนะมีทั้งหมดแปดตัวและที่สำคัญดู อ่าลำโพงแบบลูปบนหลังคาแบบนี้นะ ระบบก็เป็นสเตอริโอ surround เหมือนอยู่ในโรงหนังแบบนี้นะครับเอาล่ะผมขอไปฟังเพลงก่อนแล้วกันช่วงนี้ไปผับไม่ได้ขอปาร์ตี้กันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม